สวัสดีค่ะ วันนี้มาสายเลย เพราะว่า เพิ่งจัดการได้นะคะ คุณลูกหลับไปเมื่อเช้า อย่าจับไม้ลูก อ่ะปล่อยไม้ปล่อยไม้ <laughs> วันนี้มาออกด้วยกันเลยนะคะ เดี๋ยวขอไฟอีกนิดนึง ไม้ยาวพอไหมเนี่ย ตึ๊บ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  โอเค ยาวพอละ เออ อุปกรณ์หลายอย่างมากมาย สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่โยคะ by BUD นะคะ วันนี้นะคะ มาออกกำลังกายกับคุณลูกนะคะ เผื่อใครมีลูกออกตามได้ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็ใช้ตัวเราเปล่าๆก็ได้นะคะ ก็จะบุตรใส่ เบบี้คุณทานเบบี้เคทานนะคะ เป็นเป้อุ้มเด็กนะคะ เราเราก็น้องเขาชอบอยู่บนนี้มากมายเลยค่ะ มาเริ่มออกกำลังกายกันเลยดีกว่านะคะ ก็ยืนเท้ากว้างระดับไหล่นะคะ ให้ทิ้งน้ำหนักไปที่ส้นเท้านะคะ เวลางอเข่าสควอตลงไปเนี่ย ให้เราสามารถเปิดนิ้วเท้าขึ้นมาได้นะคะ เอามือจับไว้ด้านหน้าแบบนี้นะคะ หายใจเข้า หายใจออกงอเข่าลง squat down ค่ะ หนึ่ง หายใจเข้าขึ้น หายใจออกงอลงค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เวลาที่เราขึ้นมาเนี่ยให้เราขมิบก้นนะคะ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ โอเค คราวนี้นะคะ หายใจเข้า สควอตลงไปค่ะ หายใจออกยกขาขวาขึ้นมาค่ะ สลับข้าง สลับค่ะ โอเค บุกำลังคิดว่าตอนนี้กล้องอยู่เตี้ยไปหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวขอมองนิดนึง ไม่เตี้ยไปเนาะ Hello Daddy is watching คุณพ่อของคุณคเชน สามีของบุตรกำลังดูอยู่ด้วยนะคะ ใครมาดูแล้วแชร์ให้บุตรหน่อยนะ นี่ตอนนี้เราจะใช้กระบอกน้ำนะคะ หรือใครมีดัมเบลก็สามารถใช้ดัมเบลเบาๆก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะเราจะ ขาขวาไว้ด้านหน้าขาซ้ายไว้ด้านหลังค่ะ อ่าเอาแขนสองข้างขึ้นมานะคะ ไว้ที่ไหล่นะคะ หายใจเข้ายกแขนสองข้างขึ้น หายใจออกแล้วก็งอเข่าลง เอาแขนสองข้างลงมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ โอเค สลับข้างค่ะ ก้าวเท้าขวาไปด้านหลังยกส้นเท้าขึ้นมานะคะ สะโพกขนานกับหน้าเสื่อนะคะ เวลางอเข่าลงไปเข่าซ้ายไม่เลยข้อเท้าค่ะ หายใจเข้าขาสองข้างตรง หายใจออกงอเข่าขวาลงไปใกล้พื้นแล้วขึ้นมาใหม่ค่ะ หายใจเข้า สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ โอเค คุณลูก คุณลูกทำอะไรคุณลูก โอเค วางลง จากนั้นยกตัวขึ้นมานะคะ แล้วก็สลับข้างให้เท้าขวามาอยู่ด้านหน้านะคะ ขาซ้ายนะคะ อยู่ด้านหลัง แล้วเท้าซ้ายชี้ไปด้านข้างเสื่อ มือสองข้างไปที่สะโพกค่ะ หายใจเข้าขาขวาตรงออกแล้วงอค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มองอะไรลูก <laughs> มองนี่ เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็งอเข่าขวาค้างไว้ หายใจเข้าออกนะคะ จากนั้นนะคะ เถิบเท้าซ้ายขึ้นมานะคะ แล้วก็ เอามือขวาไว้ด้านหน้านะคะ จับไว้บนขวดน้ำก็ได้นะคะ หายใจเข้าหายใจออกเตะขาซ้ายขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า น้ำจิ้มหกอ่ะลูก สิบ โอเค ลุกขึ้นมาค่ะ จากนั้นเท้าซ้ายไว้ที่ด้านหลังเสื่อนะคะ แล้วก็ ยกตัวขึ้นมามือไปที่สะโพกหายใจเข้าขาซ้ายตรงออกแล้วงอค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็งอเข่าซ้ายค้างไว้นะคะ หายใจเข้าออกค่ะ คุณลูกมีความจับสายนะคะ <laughs> อ่า จากนั้นนะคะ ยืดตัวมาด้านหน้านะคะ แล้วก็เอามือจับ ที่กระบอกไว้นะคะ หายใจเข้าหายใจออกเตะขาขวาขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค ยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ คราวนี้เอากระบอกน้ำขึ้นมาใหม่ นะคะ ทีนี้นะคะ มือสองข้างจับกระบอกน้ำไว้นะคะ แล้วก็ หายใจเข้าเอาเข่าขวามาที่ด้านหน้ายกแขน สองข้างขึ้นมานะคะ ยกเปิดฝ่ามือขึ้น หายใจออกแล้วก็เท้าขวาไปด้านหลัง แล้วก็งอเข่าขวาลงยกแขนขึ้น หายใจเข้ากลับมาค่ะ หายใจออกงอลง สอง หายใจเข้า หายใจออกงอลง สาม หายใจเข้า หายใจออก สี่ ยี่สิบครั้งนะคะ ห้า หก เจ็ด แปด คอนโทรลดีๆ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ สลับข้างค่ะ แล้วก็คราวนี้มือคว่ำลงนะคะ หายใจเข้างอเข่าซ้ายให้จะออกเอาไปด้านหลัง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
เดินได้ปะ
แปด เดินไปไหน
ไปเอากางเกง
เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า เอ๊บโอ้ย ยี่สิบ โอเค วางลง อร่อยไหมลูกมืออ่ะ อ่า ทีนี้ เปิดเท้ากว้างนะคะ กว้างกับไหล่นะคะ หายใจเข้า งอเข่าสองข้างลง หายใจออกขาซ้ายมาทางขวา แล้วก็งอเข่าลง หนึ่ง สลับค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง พักดื่มน้ำสักหน่อยนะคะ กินน้ำไหมลูก ยังกินไม่ได้ โอเค เรามาต่อกัน อายกขวดน้ำขึ้นมาใหม่ คราวนี้ เราจะทรงตัวกันนะคะ งอเข่าขวา ค้างไว้ จากนั้นยกแขนสองข้างขึ้นหายใจเข้า หายใจออกเอาลงค่ะ ยี่สิบครั้งนะคะ หายใจเข้าออกตลอดค่ะ สิบห้าครั้งค่ะ ต่อรอง เปลี่ยนข้าง เมื่อย อ่ะ ยกขึ้น คราวนี้นะคะเราก็ครบแล้วสองข้างนะคะเราจะทำท่า หน้าท้องกันนะคะ ปุดขอวางอันนี้ดีกว่าเพราะว่า มีความเมื่อย โอเค ถ้าใครไหวก็ไม่ต้องวางก็ได้ อ่ะเท้ากว้างระดับไหล่เหมือนเดิมนะคะแล้วก็ยกแขนสองข้างขึ้นมาหายใจเข้าหายใจแล้วก็งอเข่าลงไปด้านหลังแล้วขอขวาขึ้นมาค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่ะ baby คาเชน เจ็ด baby คาเชน แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าสลับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า โอเค คราวนี้ค่ะ มือ พยุงไว้ด้านหน้านะคะจะประสานมือหรือว่า พนมมือก็ได้นะคะทีนี้นะคะ หายใจเข้าหายใจออกเตะขาขวาขึ้น หนึ่งแล้วลงมาไม่แตะพื้นสอง สามารถถ้าทรงตัวไม่อยู่สามารถหาเก้าอี้เกาะก็ได้นะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า baby สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สลับข้างค่ะ เอามือไว้ที่สะโพกก็ได้นะคะ แล้วก็เตะขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า โอเค คราวนี้นะคะเราเอามือสองข้างมาด้านหน้าค่ะ นำไปด้านข้าง พอเริ่มรู้สึกตึงๆอ่ะ หายใจออกเอามือไปด้านหลัง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค คราวนี้ยกแขนสองข้างขึ้นมาค่ะ เอาหูขวามาทางไหล่ขวาหายใจเข้าหายใจออกไปทางซ้าย อึ๊บ โดยที่หูติดไหล่ขวานะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เปลี่ยนข้างค่ะ หายใจเข้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค คราวนี้ เราลงมายืดกันบนพื้นดีกว่านะ นะคุณลูกนะ อืม โอ้โอ้โอ้ อ่า แป๊บนึงนะครับ สักครู่นะคะ ขอแกะนิดนึงนะคะ How are you doing there? ไม่เห็นหน้าหมามา You don't see my face? Are you missing me, baby? มา Let's มาที่เสื่อกันค่ะ Come down to the mat. สายพันธุ์ โอเค มาที่เสื่อกันนะคะ แล้วก็คุณลูกครับ คุณลูกครับอาจารย์เอ๋ไอ้กิ๊ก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 อ่ะมาที่เสื่อเลยนะคะ หายใจเข้าแอนหลังเลยนะ หายใจออกแล้วโก่งหลัง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค มือสองข้างกดพื้นไว้นะคะ นิ้วเท้าจิกพื้นยกสะโพกขึ้นดาวด็อก หายใจเข้าออกค่ะ หายใจเข้ายืดตัวมาด้านหน้าเป็นแพลงค์ หายใจออกนะคะ เอาเข่าขวามาที่ศอกขวา แล้วก็สลับข้างค่ะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หายใจเข้าออกตลอดเวลานะคะ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ โอเค ยกสะโพกขึ้นกลับไปแล้วดอก หายใจเข้ายืดตัวมาด้านหน้าเป็นแพลงยกแขนซ้ายขึ้นวางสะโพกลง แล้วกลับขึ้นมาใหม่แล้วสลับข้าง สลับค่ะ สลับอึ๊บ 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 ก้าวเท้าขวาไว้ด้านหน้านะคะ แล้วเบาขึ้นลงค่ะ วางเข่าซ้ายลงนะคะ แล้วก็มือขวาจับที่ข้อเท้าซ้าย เปิดหน้าอกขึ้นไป จากนั้นกลับมานะคะ แล้วก็ขาขวาไปด้านหลังขาซ้ายมาด้านหน้า เบาขึ้นลงค่ะ วางเข่าขวาลงนะคะ มือซ้ายจับข้อเท้าซ้าย จากนั้นวางมือกลับมาค่ะ ยืดขาซ้ายเปิดนิ้วเท้านะคะ แล้วก็เหยียดขาซ้ายให้ตรงขึ้น ดึงผมแม่ ดึงผมมาไม้อีกแล้วเหรอลูก อ่า คราวนี้นะคะ ถ้าไหวให้ไปที่ split เลย ถ้าไม่ได้ก็อยู่ในท่า half split เหมือนเดิม หายใจเข้าออกค่ะ คุณลูกท่าทางจะ จะ อีกได้ไม่นานนะคะ เดี๋ยวจะต้องรีบปิดแล้ว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยคว่ำตัวแล้ว <laughs> คว่ำแล้ว Baby อะ baby กลับมานี่ โอเค งอเข่าซ้ายนะคะ ขาขวา ข้ามเข่าซ้าย แล้วก็บิดตัวไปด้านหลัง จากนั้นสลับข้างค่ะ เท้าขวาไว้ที่ด้านหน้านะคะ แล้วก็เปิดขาไว้ จากนั้นขาซ้ายไว้ด้านหลังนะคะ แล้วก็ สเปรดค่ะ เบบี้คาเชน ถ้าไหวก็วางสะโพกลงแล้วก็ยกแขนสองข้างขึ้น โอ้เสียเสีย โอเคครับ มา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 เอ้ยมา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 เอามามามาเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว โอเคค่ะ ก็ ขอจบเป็นเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆสามารถนอนพักในท่าศพก็ได้นะคะ ก็หวังว่าจะ enjoy กันนะคะ เดี๋ยวบุตรต้องขอตัวไปดูแลลูกก่อนแล้วนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เบบี เบบีมา บ๊ายบายกันครับ บ๊ายบาย